สวัสดีครับ ผมตั้งตะวันวาดวรรณวิทย์นะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Look@me จาก Big Camera ที วี ครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเลนส์ของ Panasonic ที่ทำร่วมกับ Leica ครับ เป็นเลนส์พรีเมียม สี่ ตัว เราใช้กับกล้องของ Lumix จี เอ็กซ์ แปดสิบห้า ก็อยู่กันแถวสะพานตากสินนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเลนส์ Leica DG Summilux นะครับ เป็นเลนส์ fix สิบห้ามิลลิเมตร ก็เป็นเลนส์ prime ที่มี f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นเลนส์ aspherical นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในเลนส์ Leica ซีรีส์นี้ทุกตัวครับ เพราะว่าด้วยระยะของมันก็คือ สิบห้า มิล พอใส่กับ body ของ จี เอ็กซ์ แปดสิบห้า ก็จะกลายเป็น สามสิบ มิลครับ ผมก็คิดว่าเลนส์ สิบห้า มิลเนี่ยนะครับ ก็เป็นระยะที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพ street ครับ เพราะภาพ street ส่วนมากมันจะไม่ได้เล่าเหมือนเวลาเราถ่าย portrait หรือว่าเวลาเราถ่าย landscape อะครับ เวลาเราถ่ายภาพ street คือเราชอบจะเล่าเรื่องของคนคนนี้ในที่ที่นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะมากกับชาว street ก็เพราะว่าเลนส์ตัวนี้น้ำหนักเบามาก แล้วก็เล็กมาก แล้วก็มี hood ที่หล่อมาก เวลาเราถ่ายภาพ street เงี้ยครับ เราก็ต้องลุยๆ ไม่ว่าจะไปเจอแดด แล้วก็มีเวลาไปเจอผู้คนเยอะๆ เราก็คงมีชนชนคนนู้นคนนี้บ้าง ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าสร้างมาได้ทนทานเป็น standard ของ Leica อยู่แล้วครับเลนส์ Leica ตัวนี้มากับเทคโนโลยี Nano Surface Coating นะครับ ก็คือเราจะเอามันเป็นเทคโนโลยีที่เคลือบเลนส์ทั้งหมด ทำให้ปุ๊บไม่มีไฮไลท์ไม่เป็นประกาย แล้วก็กันรอยนิ้วมือ กันขีดข่วน ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยป้องกันให้เลนส์ไม่เจ๊งง่ายครับ เหมาะมากกับชาว street ก็คือปุ่มตรงนี้ครับ มันสามารถเลือกเป็น Manual Focus หรือว่า Auto Focus ได้ เพราะว่าวิธีการที่เราถ่าย street บางทีนะครับ มันไม่มี subject อยู่ตรงหน้า แต่ว่าเราดูก่อนว่า เอ้ย ที่ตรงเนี้ยใช่ละ เรารอคนเดินผ่านมาทำอะไรเจ๋งๆ มันก็จะได้ เพราะงั้นเราก็ต้องไป manual focus เพื่อที่จะปรับเป็นโซนโฟกัส โฟกัสรอไว้ก่อน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับตอนนี้เราก็อยู่กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Leica DG Vario Elmarit นะครับ ก็เป็นเลนส์ซูมตั้งแต่ระยะ สิบสอง ถึง หกสิบ ครับ เป็นเลนส์ครอบจักรวาลที่ทุกค่ายต้องมีนะครับ แต่ว่าไอตัวนี้ก็เป็นตัวครอบจักรวาลที่พรีเมียมหน่อย เพราะว่าได้ Leica มาทำให้ครับ F-stop ของตัวนี้ก็มันเริ่มจาก สองจุดแปด ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งซูมเข้าไปใกล้จนถึงระยะ หกสิบ มันก็จะได้แค่ เอฟ สี่ ครับ เพราะว่าเวลาเราซูมนี้จริงๆ คือกระจกมันดันเข้าหากันครับ แสงที่ผ่านไปมันเลยได้น้อยกว่า มันก็เลยได้แค่ เอฟ สี่ ครับ คนส่วนใหญ่ชอบถามบอกว่า เอ้ย เวลาถ่าย street เนี่ยมันใช้เลนส์ซูมมันไม่ได้ จริงๆมันเป็นเรื่องไม่จริงนะครับ เพราะว่าช่างภาพอย่างซิกฟรีดฮันเซนอย่างเงี้ยครับเขาก็ชอบถ่ายเส้นถ่ายสีเอาเส้นมาต่อกัน เขาก็ใช้เลนส์ซูม จริงๆแล้ว street มันไม่มีข้อกำหนดนะครับ ระยะที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นช่วงระยะระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด เพราะว่ามันจะมีบางสถานการณ์ครับ ยิ่งเราอยู่เมืองไทยก็คือฟุตบาทที่เราได้มามันก็จะไม่กว้างเหมือนเมืองนอกครับ แล้วก็background นี่ยังสวยเลย บางทีเวลาเรามี สามสิบห้า มิลนี่เราก็จะฮึบส่องไป เฮ้ย มันแคบไปเราอยากได้กว้างกว่านี้สัก สาม มิลอย่างเงี้ยครับ แต่เราถอยไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราจะโดนตุกๆสอยไป แต่ตะกี้ลองใช้ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ผมก็ยืนอยู่ที่เดิมแล้วผมก็แค่ซูมออกนิดเดียว ข้อดีของเลนส์ Leica Premium ชุดนี้ก็คือมันมีoption เนี่ยครับ Auto Focus กับ Manual Focus ให้เลือกครับ ก็เหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ เราสามารถปรับเป็นโซนโฟกัสได้ ก็คือทิ้งโฟกัสเอาไว้ในฉากเปล่าๆ รอให้คนเดินเข้ามาแล้วเราก็ค่อยปุ๊บกดโดยไม่ต้องโฟกัสใหม่อีกที เพราะว่าเวลาเราใช้ auto focus แล้วเราเป็นฉากอยู่แล้วเงี้ยครับ มันทำให้เราโฟกัสหลุดง่าย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆกับเลนส์ตัวนี้ก็คือมันมีระบบ stabilizer ครับ แล้วก็บวกกับที่น้ำหนักตัวของมันเบา เพราะว่าเลนส์ถ่าย street ที่ดีที่สุดก็คือเลนส์ที่เราสามารถเอาไปได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นยิ่งเบาก็น่าจะยิ่งดีครับ แล้วก็เวลาที่เราซูมอย่างเงี้ยครับ บางทีพอระยะมันแคบมากๆ มันทำให้ภาพสั่นง่ายครับ ไอตัว โอ ไอ เอส นี่ก็จะเป็นตัว Image Stabilizer ที่ช่วยไม่ให้ภาพเราสั่นเวลาเราอยู่ในที่มืดครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Leica DG Summilux นะครับ ยี่สิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ ครับ พอคูณออกมากับ body นี้ก็จะกลายเป็น ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มีเทคโนโลยี Nano Surface Coating ทำให้ดูดีดูหล่อเวลาใช้ครับสำหรับช่วงเลนส์ระยะ ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเลนส์ที่ดีสำหรับคนที่เริ่มถ่ายใหม่หรือชอบถ่ายคนนะครับ เพราะว่าเลนส์ระยะ ห้าสิบ เนี่ยมันไม่แคบไปแล้วมันก็ไม่กว้างไปครับ มันเป็นระยะที่เราสามารถเล่าเรื่องของคนคนนี้กับสถานที่ที่เขาอยู่ได้ดีครับ อย่างองลีคาเทียเบซองเนี่ยเขาก็ใช้พวกระยะ ห้าสิบ กันครับ เพราะว่าเรื่องนี้แหละครับเขาสามารถเล่าเรื่องของคนคนนี้ดูสวยงามด้วย แล้วก็สามารถเล่าถึงสถานที่ที่คนคนนั้นอยู่ได้ เหมาะสำหรับภาพถ่ายทุกประเภทครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้คนเริ่มฝึกหัด street ใหม่ใช้กับเลนส์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ยากมากๆสำหรับการถ่าย street ก็คือเวลาที่เราต้องเดินเข้าไปใกล้คนแปลกหน้าครับ บางทีนี่หัวใจเต้นเร็วมือเหงื่อไหล เป็นเป็นอะไรที่ช่างภาพ street ทุกคนต้องเจอตอนเริ่มครับ เราจะเราจะกลัวที่จะเข้าใกล้แล้วก็ถ่ายรูปคนแปลกหน้า แต่ว่าช่วงระยะ ห้าสิบ มันก็เป็นการฝึกหัดที่ดีครับ เพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บ เราไม่ต้องเข้าใกล้เขามาก เราก็สามารถเข้าถึงขนาด size frame ที่เป็นโปรไฟล์ของคนคนนั้นได้ครับ ครับผมตอนนี้เลนส์ในมือผมก็เป็นตัว Leica ดี ซี Nocticron นะครับ ก็คือช่วง แปดสิบห้า F ต่ำสุดที่ หนึ่งจุดสอง ครับ ไอตัวนี้ก็ข้อดีของมันก็คือมันเป็นเลนส์ fix ฮะ อะไรก็ตามที่เป็นเลนส์ fix ปุ๊บ มันจะทำให้ F ลงได้ต่ำกว่าเลนส์ซูมครับ ไอตัวนี้ก็เลยต่ำได้สุดที่ หนึ่งจุดสอง พอรูรับแสงมันกว้างมาก มันก็เหมาะยิ่งเหมาะสำหรับการถ่ายภาพ portrait เลยครับ เพราะว่ายิ่งสมัยใหม่นะครับกับเซนเซอร์ใหม่ๆ แล้วก็เซนเซอร์ Four Third เซนเซอร์ Four Third มันจะทำให้ภาพละลายหลังยากกว่าเซนเซอร์ full frame ครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้มันดีไซน์มาสำหรับหลักๆ ก็คือเซนเซอร์ Four Third แล้วก็พอใส่ แล้วเราปรับได้เป็น หนึ่งจุดสอง มันก็จะทำให้ข้างหลังละลายได้พอๆสู้ได้กับ full frame เลยครับ เลนส์ตัวนี้ก็คือเรียกได้ว่าคิดมาแล้วนะครับสำหรับเลนส์ tele ตัวนี้มันมีเนี่ยครับ โอ ไอ เอส ก็เป็นระบบกันสั่นที่ดีครับ แล้วก็เลนส์อะไรก็ตามที่พอมัน tele มากๆ มันทำให้สั่นง่ายครับ แต่ไอตัวนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยไม่สั่นแน่นอน เพราะว่ามี โอ ไอ เอส ป้องกันสั่นอยู่ครับ แล้วก็ช่างภาพที่ไม่ชอบใช้ auto focus ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็คิดมาให้เหมือนกัน ก็คือปรับได้ระหว่าง Manual Focus และก็ Auto Focus ครับ พร้อมยิงเสมอในทุกสถานการณ์ และนี่แหละครับ เลนส์ทั้ง สี่ ตัวระดับพรีเมียมของ Panasonic ที่ทำร่วมกับ Leica นะครับ เลนส์ทั้ง สี่ ตัวนี้สามารถรับรองงานระดับ Professional หรือว่าจะเอาไปใช้ถ่าย street แบบผมก็ได้เหมือนกันครับ เลนส์ทั้ง สี่ ตัวนี้นี่ถึง character จะต่างกันนะครับ แต่ผมรับรองว่าให้ภาพที่คุณภาพสูงครับ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่อยากดูรีวิวกล้องกับเลนส์รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถติดตามได้ทางรายการ Look@me ที่ Big Camera ที วี นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปเล่นต่อกันครับ สวัสดีครับ